เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะนำรถดีๆ คุณภาพครับครับแน่นๆ ล้นๆนะครับ มานำเสนอกับทุกท่านนะครับ ในแบบที่เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานทันทีครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ เราการันตีสภาพครับ รายงานชัดเจนครับผม และมีบริการ Delivery ด้วยนะครับ ขับส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ โอเคครับ มาเลยครับวันนี้ครับ มาพบกับรถยนต์สุดหรูราคาเบาๆเลยครับ รถหรูคันนี้นี่เป็นรถระดับผู้บริหารเลยนะครับ กว้างขวางหรูหรานั่งสบาย นุ่มเงียบหรูหรามากครับผม ตัวท็อปสุดเลยครับคันนี้ครับ เป็นรถยนต์ NISSAN TEANA ครับ รุ่นท็อปสุดเลยครับตัวนี้ครับ สองสามศูนย์ เจ เอ็ม ครับผม นี่ครับ รุ่นท็อปสุดครับ เครื่องยนต์ วี หก สองพันสามร้อย ซีซี ครับ สองสามศูนย์ เจ เอ็ม ท็อปสุดแพงสุดของรุ่นเลยนะครับ ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวครับผม สวยงามครับ รถบ้านคันนี้ครับ บางเดิมสนิททั้งคันครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับ ตัวถังสวย สีสวยทั้งคันเลยครับ สภาพยอดเยี่ยมเลยครับผม สีสันนี่จัดอยู่ในเกณฑ์ราวๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สวยสีเต็มสี ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับ ทั้งคันครับ สมบูรณ์เลยครับ งดงามมากนะครับ ชมเลยฮะ ชมกันแบบทุกซอกทุกมุมชัดๆเลยครับผม ตัวท็อปเลยครับ คันนี้ครับ นี่ครับ ล้อแม็กมาคู่ตัวเดิมๆแบบนี้ครับ ยางสวยๆเลยฮะ ยางโยโกฮาม่านะครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ สภาพใหม่กริบเลยครับ ดอกหนาเต็มเลยครับผม ยางโยโกนุ่มๆ ทั้งสี่เส้นครับ เหมาะกับรถไซส์ใหญ่รุ่นนี้มากๆเลยนะฮะ นุ่มเงียบสบาย relax มากๆครับ ใครได้ลองขับคันนี้แล้วจะบอกได้เลยครับ มันรู้สึกสบายถึงความหรูหรามากครับ นั่งสบายนะฮะ กว้างขวางมากครับ ภายในนี่สวยกริบเลยครับ top option เลยครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ มาชมความงดงามภายในกันเลยนะครับ ภายในสวยงามหรูหรามากครับ สวยกริบจริงๆเลยครับ ไม่น่าเชื่อครับว่ารถรุ่นนี้ปีนี้อายุขนาดนี้ รถปี สองพันสี่ หรือ สองห้าสี่เจ็ด จะเก็บความงดงามไว้ให้เราได้เชยชมกันได้ดีแบบนี้นะครับ ว้าวๆเลยครับ เลขไมล์วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเองนะครับ ว้าวๆเลยครับ ใช้งานไม่เยอะใช้ไม่หนักเลยครับ ดูแลมาอย่างดีครับ ชมจากสภาพได้เลยครับ พวงมาลัยสวยกริบเลยฮะ สวย สภาพยอดเยี่ยมมากครับ รถดูแลมาอย่างดีครับ นี่ครับ เบาะเบอะสวยงามครับผม นี่ครับ เบาะหนังนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับ ลายไม้ ครบถ้วนเลยครับ หรูหรามากนะครับ ชมเลยฮะ ชัดเจนครับ นี่ครับ เป็น smart key smart entry นะครับ พกกุญแจไว้อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องเสียบนะฮะ นี่ครับ แอร์เย็น เพลงเพราะแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ เรียกได้ว่าสู้แดดบ้านเราสบายๆเลยครับ รถนิสสันนี่ระบบแอร์ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เย็นจัดจริงๆเลยครับ สวยงามมากนะครับ สะอาดสะอ้านทั้งคันเลยครับ ไม่โทรมแม้แต่น้อยเลยครับผมสวยปิ๊งเลยครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ นี่ครับ smart key นี่เราแค่พกกุญแจนะครับ แล้วกดปุ่มล็อกหรือปลดล็อกจากปุ่มนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ แค่พกกุญแจไว้ใกล้ๆนะครับ งดงามมากครับ แผงประตูสวยงามเลยฮะ ชมแบบชัดๆเลยครับ พวงมาลัยสวยกริบจริงๆเลยครับผม ยอดเยี่ยมงดงามจริงๆเลยนะครับ สภาพสวยสดใสมากครับผม เบาะไฟฟ้านะครับทำงานได้ดีเลยนะครับ ปกติทุกอย่างครับ นี่ครับ อืม ว้าวๆเลยครับ สวยงดงามครับ นี่ครับ มีช่องแอร์ด้านหลังด้วยนะครับสำหรับผู้บริหารสำหรับผู้โดยสารเลยครับ เย็นฉ่ำทั้งคันนะฮะ เบาะเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ดูได้เลยครับเบาะหลังนี่ สวยงามครับผม โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ นี่ครับปุ่ม smart นะครับ เปิดปิดประตูได้เลยครับ สวยงดงามเลยทีเดียวนะครับ ภายนงภายในครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ ส่งประกวดกับรถคันอื่นได้เลยนะครับ สภาพแบบนี้ครับ เบาะไฟฟ้า นี่ครับ ใช้ได้ สมบูรณ์ครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะ นุ่มสบายครับ นั่งในห้องโดยสารนี่เรียกได้ว่าแทบไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่ารถติดเครื่องอยู่นะครับ นุ่มเงียบมากนะครับ สวยหรูหราเลยครับผม เยี่ยมเลยครับ สภาพแบบนี้ครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ NISSAN TEANA นี่เปิดฝากระโปรงนี่ครับ อยู่ที่ประตูคนขับนะครับ ส่วนตรงนี้กดลงนะฮะ เพื่อเปิดฝาถังน้ำมันนะครับผม มุมมองจากด้านท้ายนี่สวยงามเลยนะครับ ไฟธงไฟท้ายสวยใสเลยครับ ชมกันแบบชัดๆนะฮะ ใสเลยครับ เปิดกันเลย ห้องท้ายกว้างขวางครับ ใหญ่โตเลยครับผม รถเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้ามีชนยินดีรับคืนครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุม เดิมๆครับผม ชมได้เลยครับ นี่ครับ รถสวยบอดี้สวยนะครับ งดงามเลยครับ ห้องท้ายกว้างมากนะฮะ สะอาดสะอ้านนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมเลยครับ ยางอะไหล่อะไรพร้อมสับเลยครับ รถเดิมๆครับ ใช้น้ำมันล้วนตั้งแต่เกิดเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม น้ำมันล้วนๆ รถไซส์นี้ครับ หายากนะครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ ว้าวๆเลยครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ ภาษีถึงเดือนธันวาคมเลยครับ ปลายปีครับผม คันนี้เป็นรถปลายปี สองพันสี่ เลยนะครับ เดือนธันวาครับ มาชมหน้าตากันเลยครับ หน้าตาหล่อเหลา ดูผู้ดีมากเลยนะครับ นี่ครับ ตาใสๆเลยครับ ไฟสวยๆเลยครับผม รถเดิมสนิทครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับผม เดิมหมดจดทั้งคันนะครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มีชนยินดีรับคืนครับ นี่ฮะ ชมได้เลยนะครับ เพจครบ สติกเกอร์ครบถ้วนเลยนะครับ อยู่ครบทุกจุดครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ รับประกันสภาพครับ สวยกริบ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุม คานนงคานหน้าหน้าตาเดิมหมดเลยครับ นี่ครับ ฝากระโปรงเดิมๆบางๆครับ นี่ฮะ งดงามมากเลยนะครับผม เครื่องยนต์ วี หก สองพันสามร้อย ซีซี ครับ ฟังเสียงเครื่องเลยครับ เครื่องเดินเพราะนิ่งกริบเลยครับ ไม่มีกระตุก ไม่มีกระโชกโคกฮาก ไม่มีสะดุดใดๆทั้งสิ้นครับ นุ่มเงียบนะครับ นี่ครับ นี่ชมไอน้ำ ชมน้ำที่เกาะเลยฮะ ท่อแอร์ฮะ แอร์เย็นเจี๊ยบ รับรองเลยครับ แอร์หนาว ขับดีครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างหายห่วงเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงใดๆเลยครับ การขับขี่ผมกล้าพูดเลยครับ น้องๆป้ายแดงครับ ขับดีนุ่มเงียบ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์แบบเลยครับ เครื่องเย็นเครื่องร้อน ใช้งานได้ดีปกติทุกอย่างครับ ระบบเกียร์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นตึบฟิตฟิตเลยครับ ระบบความร้อนดีเยี่ยมครับ ไม่มีปัญหาความร้อนใดๆทั้งสิ้นครับ วิ่งทางไกลมาไม่มีปัญหาเลยนะครับ ลองมาแล้วครับ รถคันนี้สวยจัดจริงๆเลยครับ นางฟ้าเลยครับ รถบ้านหรูหรา ราคาเบาๆครับ แสนกว่าบาทครับ รถรุ่นนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะฮะ การันตีสภาพครับ พร้อมใช้ครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ท่านใดมองหาอยู่รีบตัดสินใจเลยครับ ผมติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ จะมารับเองหรือจะให้ขับส่งคุยกันได้เลยครับ รถเอกสารพร้อมโอนทุกสิ่งทุกอย่างครับผม โอเคครับกราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม